สวัสดีครับสวัสดีนะครับสมาชิกนะครับช่องหวยลาวนะครับทุกท่านทุกๆคนกันเลยนะครับเนาะมาจากเถียนะครับเนาะโอ้นะครับสวัสดีมาได้นะครับเนาะก็เข้าไปนะครับเข้าไปในตัวนี้ใน6คู่นะครับ8228นะครับก็ต้องจับแบบนี้นะครับแล้วเป็นสูตรใหม่นะครับลงงวดที่แล้วเป็นงวดแรกเนาะสูตรแบบนี้นะครับซึ่งมันไม่ได้ตายตัวว่าจะเป็นตัวเด่นตัวไหนนะครับแต่ผมให้เด่น3นะครับ3ไม่มาเนาะ นะครับ3กับ6 6นี่ ก็ เสียดายนะครับเนาะเสียดายนะครับที่ ไม่ได้ออกไป2ตัวใน6ตัวนะครับ2ตัวล่าง6ตัวเนาะให้ไป74ออกมา64นะครับให้ไป63ออกมา64นะครับเนาะ นะครับ ให้ไป07นะครับออกมา01เนาะ7กับ1นะครับได้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับก็สำหรับผลนะครับในงวดที่แล้วนะครับก็ออก64 2 8 0 1นะครับไปแล้ว5นะครับเนาะ นะครับเลขหรือว่าจะมางวดนี้นะครับ5นี่นะครับช่วงนี้มี1มี2มี5นะครับแค่นี้เนาะหวยลาวนะครับสลับวกวนกันไปนะครับ มี0เพิ่มมานะครับแต่0ก็อาจจะมีบ้างมาบ้างไม่มาบ้างนะครับเนาะ นะครับก็มาลุ้นกันนะครับว่า ผมเพิ่งเห็นนะครับเนาะเพิ่งจะไปสังเกตนะครับว่าเลขนะครับเลข ที่หลังออกจากเลขหวยนะครับเรียกว่าเลขอะไรนะ เลขที่หลังออกหวยนะครับที่มี4ลูกนะครับงวดก่อนเห็นมี3ลูกเนาะผมเพิ่งสังเกตเห็นนะครับเขาเปลี่ยนแล้วเลยครับเนาะแต่ก่อนนี่เห็นเป็น3ลูกนะครับเป็นเลขอะไรนะครับ เลขที่ว่ามีปูแล้วก็อะไรสักอย่างนี่นะครับไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้นะครับเนาะแต่ก่อนเห็นมี3ลูกนะครับพอมาหลังๆนี้เห็นมี4ลูกเนาะนะครับเพิ่งสังเกตเห็นนะครับหรือว่าต้องเปลี่ยนแบบใหม่นะครับก็ลองดูนะครับก็ อาจจะเกี่ยวกันหรือไม่เกี่ยวกันนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไปสังเกตดูอีกทีนะครับเนาะเผื่อจะมีแนวทางเผื่อจะเป็นแนวทางนะครับแต่ก่อนก็เห็นเป็น3ลูกนั่นแหละครับเนาะก็หลังๆนี้เห็นเป็น4ลูกนะครับก็ เขาเรียกว่าอะไรก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับเนาะผมบ่รู้อีหลีนะครับเนาะหายไปตะเลขนะครับ อาจจะเกี่ยวไม่เกี่ยวนี่ยังไงเดี๋ยว ต้องลองไปสังเกตดูนะครับเนาะ นะครับก็มาลุ้นกันนะครับเนาะก็สำหรับนะครับในหวยไทยนะครับหวยไทยโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับลงไปให้แล้วนะครับรีบๆไปดูนะครับงวดนี้รีบลงเร็วๆเลยนะครับกลัวจะไปตรงกับเลขดังกลัวจะไปตรงกับเลขอั้นนะครับถ้าไปตรงก็ยังดีที่ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับก็นำไปจับนำไปซื้อนะครับเข้าไปดูกันได้ในที่ช่องหวยเด็ดจัดไป นะครับเราก็มาเริ่มนะครับมาดูกันได้นะครับว่างวดนี้จะได้เลขเด่นตัวไหนนะครับสำหรับหวยไทยก็ดูได้ในที่ช่องหวยเด็ดไปนะครับสำหรับในหวยฮานอยก็ดูได้ในที่ช่องคนดวงเฮงก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับในการติดตามทุกๆช่องทางกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหวยไทยหวยฮานอยนะครับหรือเป็นหวยลาวพัฒนานะครับก็ถ้าไม่มีทุกท่านนะครับก็ไม่มีช่องหวยลาวในวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆข้อความนะครับเนาะที่ส่งมานะครับถึงหวยจะหลุดนะครับก็ส่งเป็นกำลังใจมาให้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทุกๆกำลังใจทุกๆข้อความทุกๆคอมเมนต์ผมอ่านทุกๆคอมเมนต์นะครับเนาะอ่ะนะครับมาเริ่มมาดูกันเลยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วนะครับในคลิปนี้ ก็ขอคนละไลค์นะครับขอคนละไลค์ใครกดไลค์คลิปนี้ขอให้โชคดีถูกหวยลาวพัฒนาในงวดของวันที่26นี้ด้วยนะครับเนาะอ่ะนะครับ วันที่26นะครับทับ11/64นะครับสำหรับในหวยลาวพัฒนานะครับสำหรับในตัวเด่นในงวดนี้เหมือนเดิมเลยนะครับซึ่งผมจะเอาในตัวเด่นที่นะครับที่ผมจับให้มา คู่ที่มาเยอะเนาะมันไม่ได้ตายตัวนะครับเหมือนงวดที่แล้ว ที่ผมให้เด่น3นะครับก็มันมีที่ติด3มาอยู่ 3-4 คู่เนาะก็เลยให้ไปนะครับในงวดนี้ก็ ให้ไปในเด่น4นะครับ เด่น4ให้เด่น4มาเยอะเลยนะครับ ลองลงมานะครับก็จะเป็น8นั่นเลยครับแล้วก็จะเป็นในเด่น4นะครับแล้วก็ลอง8นะครับ ก็ลองนำไปจับกันดูลองนำไปวิ่งกันดูนะครับซึ่งผมให้ไปไม่ค่อยมาให้อีกตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่งนะครับให้อีกตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่งนะครับเงินนะครับเนาะแต่ลองดูนะครับเผื่อจะมาเน้นๆไปเลยนะครับในงวดนี้ ก็ขอให้โชคดีนะครับสำหรับตัวเด่น ต่อไปนะครับจับคู่ใน8คู่นะครับผมจะให้8คู่ก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะเน้นให้อีกทีนะครับ6คู่คัดจาก8คู่นะครับเนาะนะครับสำหรับใครทุนน้อยเนาะก็จะได้เน้นให้นะครับแต่น้อยคู่นะครับความเสี่ยงมันก็จะเยอะนะครับเนาะนะครับก็ลองนำไปจับกันดูนะครับ4คู่แรกนะครับก็จะมี2 0 3 8 7 8แล้วก็18นะครับ ก็จะเป็นใน4คู่นะครับที่ให้เน้นไปนะครับก็ลองจับไปดูนะครับลองนำไปเลือกกันดูนะครับเนาะ ต่อไปนะครับ อีก4คู่นะครับก็จะมี42 43 47 แล้วก็ 14 นะครับ นั่นนะครับเนาะแคปก็แคปใครจดก็จดนะครับ ครบแล้วนะครับใน8คู่นะครับเนาะต่อไปเป็นตัวกันนะครับ ก็เผื่อใครทุนเยอะนะครับก็ลองจับตัวกันไว้ดูนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าเลขมันจะออกตัวไหนนะครับ ก็ทำตามสูตรนี้นะครับเนาะนะครับนี่นะครับตัวกัน 48 แล้วก็ 98 นะครับสำหรับสูตรนะครับสูตรก่อนหน้านี้ก็เข้าสักทีเนาะสูตรล่างนะครับที่ลงให้ไปแต่เป็นตัวกลับนะครับให้ไปนะครับให้ไป28นะครับนะครับให้ไป82นะครับมา28เนาะสำหรับในสูตรล่างนะครับสูตรบนหลัก10ก็ยังเข้าเหมือนเดิมอยู่นะครับก็ไปติดตามมาได้นะครับสำหรับในสูตรเนาะนะครับเป็นสูตรคำนวณเนาะ ก็3ตัวนะครับ3ตัวก็จะมี8 4 2 4 7 8แล้วก็2 1 4นะครับ สำหรับในตัวกันแล้วก็3ตัวนะครับสำหรับในหวยลาวพัฒนาในงวดของวันที่26นะครับ ก็ครบหมดแล้วนะครับในชุดเต็มนะครับ ก็สำหรับใครทุนน้อยนะครับลอง จับไว้ดูนะครับเนาะนะครับเพื่อจะถูกในน้อยชุดแบบนี้นะครับจะเน้นใน6คู่ก็จะมี2 0 7 8 1 8 4 2 4 3แล้วก็14นะครับ นี่นะครับสำหรับใน นะครับใน6คู่เนาะนะครับที่เน้นให้คัดออกมาจากเมื่อกี้นะครับก็ ขอให้เฮงๆปังๆนะครับกันทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับงวดวันที่26นะครับก็ ใครดูคลิปนี้นะครับก็ขอให้ปังๆนะครับ ก็ขอให้ รวยๆกันนะครับทุกคนทุกท่านนะครับเนาะก็ หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับไม่มากก็น้อยนะครับถ้ามีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดนะครับหรือวาจาใดไปไม่เหมาะไม่ควรนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับใครที่โชคดีแล้วนะครับเนาะใครที่ถูกหวยแล้วนะครับก็อย่าลืมนำเงินที่โชคดีนำเงินที่ถูกหวยนะครับไปทำบุญทำทานเนาะไปช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนนะครับมากกว่าเราผมเชื่อว่าเราเป็นผู้ให้แล้วเราก็จะได้เป็นผู้รับที่ดีงวดนี้เราถูกหวยเราโชคดีเราทำบุญนะครับงวดหน้าก็จะได้โชคดีอีกนะครับเนาะ นะครับผมคิดว่าต้องเป็นอย่างนั้นถ้าไม่โชคดีนะครับก็คือเราคงยังทำบุญมาน้อยอยู่นะครับเนาะนะครับก็ต้องทำบุญต่อไปสะสมไปเรื่อยนะครับเรื่องแบบนี้มันไม่ได้ว่าจะถูกกันทุกคนนะครับเรื่องแบบนี้ก็ แล้วแต่ดวงนะครับแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนนะครับเนาะ นะครับให้เลขไปอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนจะถูกนะครับบางท่านผมให้เลขไปเนี่ย มาหมักตัวนี้นะครับไปซื้อตัวอื่นนะครับเนาะ พอถูกปุ๊บโอ้เสียดายนะครับพอมาซื้อตามเขาโอ้บ่ถูกซ้ำนะครับเนาะ เป็นอย่างนี้นะครับถ้าท่านไหนไม่มีดวงนะครับเนาะอ่ะนะครับไม่มีดวงก็นะครับสะสมบุญสู้กันต่อไปนะครับเนาะสักวันต้องเป็นของเราไม่แน่นะครับวันนี้เราไม่ถูกโชคดีนะครับงวดถัดไปเราอาจจะถูกโชคดีถูกรางวัลใหญ่ก็เป็นได้นะครับใครจะไปรู้นะครับเนาะอ่ะนะครับขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ